จ๊ะเอ สวัสดีค่ะเด็กๆ ทำอะไรอยู่อะ อะไรนะคะลูก น้องเอวาทำอะไรอยู่ลูก ทานข้าวเหรอคะ ทานไปด้วย เรียนรู้ไปด้วยก็แจ๋วเหมือนกันนะลูก มาเจอกับคุณครูติ๋วอีกแล้วค่ะ วันนี้มีอะไรสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะ แต่ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ เรามาร้องเพลงหนึ่งเพลงก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเรียนรู้และมีความสนุกสนานใช่ไหมคะ ใครพร้อมที่จะไปร้องเพลงกับคุณครูติ๋วแล้ว ไปกันเลยชวบ ชึบ ลมโชยมาพาใจหนักหน่วง คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยลันจวน ก่อนเคยอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันคิดเชยชวน ห่างกันสุดคำควรหนาวลมกับหวนรักไก่กัน ลาลาลา ลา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  ลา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  ก่อนเคยอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันคิดลันจวน ห่างกันสุดคำควรหนาวลมกับหวนรักไก่กัน ลาลาลา ลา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  เป็นยังไงบ้างคะเพลงของคุณครูติ๋วสนุกสนานไหมคะ น้องเจย่าขาเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่า เคยฟังเหรอคะลูกเขากำลังดังเลยนะ คุณครูติ๋วนะ ทั้งร้องทั้งเต้นสนุกใช่ไหมล่ะ น้องไทเทเนียม เคยฟังไหมคะลูก เคยเหรอคะเยี่ยมมากเลย เอ๊ะคุณครูติ๋วอยากรู้ว่า เพลงนี้เขากล่าวถึงอะไรคะน้องแซก อะไรนะลูก ลมเหรอคะอุ้ยเยี่ยมมากเลย แล้วน้องเค้กล่ะคะรู้ไหมคะว่าในเพลงกล่าวถึงอะไรเอ่ย ไม่รู้หรอคะ เห็นไหมล่ะ มัวแต่มองคุณครูติ๋วเต้นใช่ไหมเลยลืมฟังเนื้อเพลงใช่ไหมคะ ก็ได้นะ เดี๋ยวคุณครูติ๋วจะพาเด็กๆ ไปดูสิคะว่าวันนี้คุณครูติ๋วมีกิจกรรมอะไร อะไรนะคะน้องเทียนอยากตอบเหรอ อ๋อ ที่บ้านของน้องเทียนมีด้วยเหรอคะเพลงนี้ ใช่แล้วค่ะ สนุกเลย เป็นเพลงที่เกี่ยวกับลมใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมวันนี้คุณครูติ๋วถึงมาพูดถึงเรื่องลมให้เด็กๆฟังนะ มีใครอยากรู้มั่งเอ่ย ที่คุณครูติ๋วมาพูดเรื่องลมให้เด็กๆฟัง ก็เพราะว่าวันนี้คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆของคุณครูติ๋วมาเรียนรู้ วิทยาศาสตร์นั่นเอง กิจกรรมมีชื่อว่า ลมปั่นป่วน จะปั่นป่วนแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมีการทดลองด้วยนะคะ ทดลองจากอะไรเอ่ย เด็กๆต้องรู้จักการสังเกต จำไว้นะคะลูก เปรียบเทียบ และดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในขณะที่เราทดลอง มีการคิด การเดา การคาดคะเน ในสิ่งที่เราทดลองนะคะ เพราะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ต้องมีการทดลอง การคาดคะเน การตั้งสมมุติฐานด้วยล่ะค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆได้มาโรงเรียนนะ จะสนุกสนานยิ่งกว่านี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกัน เราจะไปดูกันค่ะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้าง หาได้ง่ายๆ อยู่ที่บ้านเราก็มีเยอะแยะเลย พร้อมที่จะไปดูอุปกรณ์หรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วหรอ โอ้โห สุดยอดเลยน้องเดอะคอปไปกันเลยจ้า เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์การทดลองลมปั่นป่วนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันที่หนึ่งนะคะสำลีก้อนค่ะ ลูกแบดมินตันค่ะ ถ้วยเทียน พัด หลอดดูดน้ำ สติกเกอร์สีค่ะเด็กๆ เราไปดูกันค่ะว่า สิ่งเหล่านี้คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปทำอะไร ไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ คุณครูติ๋วจะนำกระดาษเส้นสีมาค่ะ เพื่อมาขีดไว้เป็นจุดเริ่มต้น ของการทดลองนะคะ นี่เลยคุณครูติ๋วแปะเลยค่ะ เป็นเส้นตรง แล้วนำอุปกรณ์ถ้วยเทียน ลูกแบดและสำลีก้อนมาวางค่ะ ครั้งแรกนะคะ เราจะใช้พัดอุปกรณ์ของเราค่ะว่า ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่า อะไร เคลื่อนที่อะไรอยู่กับที่ ตอนแรกเราจะพัดเบาๆก่อนนะคะลูก เริ่มเลยนะจ๊ะ เห็นไหมคะเด็กๆคะสำลีปลิวไปไกลที่สุดเลย ลูกแบดมินตันเคลื่อนที่นิดหน่อย แต่ไม่ไปไหนไกลนะคะ ส่วนถ้วยเทียนยังอยู่กับที่เลยค่ะ เพราะว่าถ้วยเทียนมีน้ำหนักมากใช่ไหมคะ จึงไม่มีการเคลื่อนที่สำลีมีน้ำหนักเบาเลยปลิวไปไกลเลยใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะ คุณครูติ๋วจะพัดแรงๆเลยค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่า มีสิ่งไหนที่เคลื่อนที่ไปบ้าง เอาละนะ สุดแรงเหวี่ยงเลยนะคะลูก ไป เห็นไหมคะเด็กๆคะสำลีปลิวไปก่อนเพื่อนเลย ลูกแบดมินตันก็เคลื่อนที่ไปได้ไกลเหมือนกันนะคะแต่ถ้วยเทียนยังอยู่ที่เดิม นี่คือกระแสลมที่พัดจากคุณครูติ๋วแล้วไปกระทบวัตถุที่มีน้ำหนักเบาจึงทำให้เคลื่อนที่ไปได้ไกลใช่ไหมคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะลูกเด็กๆคะเมื่อกี้เราใช้พัดในการทดลองใช่ไหมคะตอนนี้คุณครูติ๋วจะเปลี่ยนมาเป็นหลอดเรามาสังเกตกันนะคะว่าเราสามารถสร้างลมจากตัวเราได้หรือเปล่าโดยการเป่าผ่านหลอดไปถึงวัตถุที่เรานำมาทดลองนะคะ เอาละนะตอนแรกคุณครูติ๋วจะเป่าแล้วนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะเราสามารถสร้างลมจากตัวเราได้ทำให้สิ่งที่มีน้ำหนักเบาเคลื่อนที่ไปได้เหมือนกันค่ะแต่ว่า ลูกแบดกับถ้วยเทียนไม่มีการเคลื่อนไหวเลยเพราะว่า ลมที่คุณครูติ๋วเป่าอาจจะเบาเกินไปนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเด็กๆเห็นลมไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ คราวนี้แหละค่ะคุณครูติ๋วจะสร้างกระแสลมจากตัวเราโดยการนำกระดาษเบาๆนะคะลูกมาเป็นตัวแทนของลมคุณครูติ๋ววางเลยนะคะ นี่คือกระแสลมของคุณครูติ๋วค่ะ มาดูนะคะว่าคุณครูติ๋วจะทำยังไงต่อไป เราจะมาเป่ากันอีกรอบค่ะโดยผ่านกระแสลมเด็กๆคอยสังเกตกระดาษสีนะคะว่าเขาจะไปในทิศทางไหน เอาเลยนะคะลูก เห็นไหมคะว่ากระดาษสีปลิวไปกระทบกับสำลีเพราะว่าสำลีมีน้ำหนักเบาจึงมีการเคลื่อนที่ไปได้ไกลเหมือนเช่นเคยค่ะ แต่ลูกแบดนะคะเคลื่อนไหวนิดหน่อยแต่ไม่เคลื่อนที่ใช่ไหมคะส่วนถ้วยเทียนยังคงอยู่ที่เดิมเพราะว่าถ้วยเทียนมีน้ำหนักที่หนักนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่าจากผลการทดลองเป็นอย่างไร อะไรนะคะน้องมีตัง สังเกตลมใช่ไหมคะว่าเมื่อเราเปิดพัดลมพัดสิ่งของที่เบาสิ่งของที่เบาจะปลิวไปไกลใช่ไหมคะแต่สิ่งของที่หนักจะเคลื่อนที่นิดหน่อยหรืออาจจะไม่เคลื่อนที่เลยใช่ไหมคะ และเด็กๆสังเกตอีกไหมคะว่าเวลาที่เรานำพัดไปพัดสิ่งของที่เบาก็จะปลิวไปไกลเหมือนกันใช่ไหมคะน้องแม็ก และสิ่งของที่หนักก็จะไม่ค่อยเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เด็กๆดูข่าว เวลามีลมพายุหมุน หรือพายุทอร์นาโดมา จะทำให้บ้านเรือนเนี่ยพังเสียหายบางทียกรถไปได้ทั้งคันเลยนะคะ เพราะว่าลมนี้มีความแรงความเบา ตามสถานการณ์ของการเกิดพายุเลยล่ะค่ะ ถ้าหมุนแรงๆหรือพัดแรงๆจะทำให้บ้านเรือนเสียหาย ข้าวของเสียหายและพังทลายได้เลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าลมปั่นป่วนทำให้ชีวิตของเราต้องเรียนรู้ต้องอยู่กับลมให้ได้ใช่ไหมคะ เวลาลมพัดเด็กๆอย่าออกไปเล่นนะคะลูกอาจทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ บางทีพัดนะคะทำให้ป้ายล้มทำให้ต้นไม้ล้มทำให้สิ่งที่อยู่ กีดขวางทางของลมนะคะล้มได้เลยนะคะลูก เพราะว่าจะเป็นลมที่แรงมากเลยล่ะค่ะ สนุกไหมล่ะคะการทดลองของเราในวันนี้ นี่เลย หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้ลมปั่นป่วนแล้ว คุณครูติ๋วมีงานให้เด็กๆ1ชิ้นค่ะ เป็นงานที่เบาๆ สบายๆ ให้เด็กๆทำการทดลองเหมือนของคุณครูติ๋วเลยนะคะ แต่อุปกรณ์อะไรก็ได้ แล้วให้คุณแม่ถ่ายวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูทุกคนดูด้วยนะคะ ว่าผลการทดลองของเด็กๆเป็นอย่างไร อย่าลืมดูแลสุขภาพ ดื่มนมเยอะๆนะคะลูก วันนี้คุณครูติ๋วบ๊ายบายเด็กๆแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สัญญาว่าจะนำคลิปสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ค่ะลูกค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน Love you.